สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอีกหนึ่งบทบาทของ Pro 15 นะครับสำหรับชาวกลางแปลงนะครับ หรือผู้ที่นิยมความแรง หรือชาวเครื่องเสียงบ้านนะครับ หรือจะอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากได้ความแรงสุดๆนะครับ Pro 15 สามารถทำได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งโหมดการทำงานที่เพิ่งจะไปใช้งานเพิ่งจะไปออกสนามมานะครับ แล้วก็ได้ไปเรียนรู้และซึมซับมาบ้างนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับลูกค้าที่มองหาเครื่องไทยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดา แล้วก็อยากจะแรงหรืออยากจะแข่งเลือกเป็นโหมด bridge mono ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย การทำงานของโหมดนี้นะครับ ว่ามันทำงานยังไง ต้องทำยังไงกับเครื่องบ้าง แล้วก็ต้องมีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ากำลังมันสูงมาก ถ้าเกิดเราใช้งานโหมดนี้แล้วนะครับ แรงดันที่ออกไปให้ดอกลำโพงเนี่ยมันก็มีความแรงมากกว่าเดิมมากๆต้องมีข้อควรระวังกำกับด้วยนะครับ เพื่อจะได้ปลอดภัยกับดอกลำโพงนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับว่ามันทำงานยังไง นะครับมาถึงการใช้งานโหมด bridge นะครับ ด้านหลังเครื่องนะครับ อันดับแรกคือเลื่อนสวิตช์นะครับ เลื่อนสวิตช์ผลักสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง bridge นะครับ ผลักสวิตช์ไปตำแหน่ง bridge นะครับ โดยใช้ check lamp นะครับหรืออาจจะเอาอะไรไปผลักด้านในนะครับ ผมตั้งใจทำแบบนี้เพราะว่า เพื่อให้เกิดความปลอดภัย จะได้ไม่มีใครมาเลื่อนเล่นอะไรเงี้ยครับ หรือว่า เราตั้งใจจะใช้โหมดไหนก็ตั้งใจเลื่อนเลยนะครับ อันดับแรกครับเลื่อนไปที่โหมด bridge แล้วนะครับ เสร็จแล้ว เสียบสัญญาณเข้า นะครับ Channel A Channel เดียวนะครับ แล้วก็ต่อสายลำโพงแบบนี้นะครับ ก็คือ 2 จุดนี้นะครับ จุดนี้เป็นสายลำโพงบวก สายลำโพงลบครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วก็ใช้ขับลำโพง ได้มากสุดแค่ 2 ดอกเท่านั้นแล้วครับ หรือ 4 โอห์มนะครับ จากที่ไปงานมาครับ จากที่ไปลงสนามมาก็ จะเป็น ดอก 24 นิ้วนะครับ106 นิ้ว เครื่องละ 2 ดอก ต่อจากจุดนี้ไปเครื่องละ 2 ดอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีการใช้งานด้านหน้าเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวไปด้านหน้าเครื่องครับ เมื่อเราเลือกโหมดสวิตช์แล้วก็ต่อสายข้างหลังเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ เร่ง volume ขวาสุด ทั้ง Channel A แล้วก็ Channel B นะครับ ขวาสุดนะ ทั้ง Channel A แล้วก็ Channel B ครับ ตอนนี้เครื่องก็จะทำงานเป็นโหมด Bridge Mono แล้วนะครับ ครับ มาถึงข้อควรระวังนะครับ ซึ่งต้องเน้นย้ำเรื่องนี้นะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้งานโหมด Bridge นะครับ ที่นิยมกันแล้วก็ทำกันในสนามเลยคือใช้โวลต์มิเตอร์นะครับ AC โวลต์มิเตอร์จับขั้วลำโพงเลย คือจับสายลำโพงเลยว่าง่ายๆนะครับ แล้วเราเปิดเนี่ยเราก็คอยมองแรงดันเอาว่าห้ามเกินเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมครับหรือบางท่านมี ที่ทำเป็น digital meter ใส่ rack ไว้ก็แบบนั้นก็สะดวกดีครับถ้าไม่มีก็ใช้มิเตอร์แบบนี้ครับจับเลยหรือจะเป็นมิเตอร์เข็มก็ได้นะครับจับเลยถ้าเป็นดอก21 นิ้วไว้4นิ้วหรือไว้5นิ้วเนี่ยผมแนะนำว่าเปิดยังไงก็ได้ครับอย่าให้มันเกิน120 โวลต์นะครับสวิงผมว่ากำลังดีนะครับอาจจะมีโหมได้แต่ว่าอย่ากระชากบ่อยนะครับ เดี๋ยวดอกจะไปนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตระกูลที่เป็น24 นิ้วไว้ใหญ่ๆหน่อยไว้6นิ้วอะไรเงี้ยครับก็อย่าให้เกิน140นะครับอย่าให้เกิน140 โวลต์นะครับก็มองมิเตอร์ไว้พอเราเร่งให้สวิงได้ครับ135 140อะไรเงี้ยนะครับเพื่อความปลอดภัยของดอกนะครับทำให้ยืนระยะได้นานๆนะครับพอเรา ชนหรือว่าเราต้องการแข่งอะไรเงี้ยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำคัญมากสำหรับนักแข่งทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากครับ
D J D J.